สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินของส้มค่ะพี่น้อง บักม่วง บักม่วงนะคะ เบิ่งดูอาอ้อยเนี่ย คิดอยากกินบักม่วง บักม่วงนี่ซื้อมาแล้ว ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง ใส่ตู้เย็นไว้ มาพึ่งมาคิดพ้อว่า ทั้งเว้าทั้งน้ำลายแตก ว่าเจ้าของนี่ซื้อบักม่วงไว้ในตู้เย็น ยังสดนะพี่น้อง บักม่วงอ่อนค่ะมึงเด้ออ้อยหั่นเป็นวงกลมวงกลมนะ รู้ว่าเวลานี่เท่าไหร่แล้วสองทุ่มพี่น้อง อาบน้ำแล้วมึงเด้อ ย่านบ่ฮู้ว่าอาบน้ำเอาแป้งใส่แก้มอย่างดี เฮ็ดน้ำพริก ใส่ปลาแดกปลาแดกโหน่งค่ะพี่น้อง น้ำลายแตกมา ถ้าคิดอยากกินนี่บ่บรรยะบรรยังเลยว่าเวลาที่เท่าไหร่บ่รู้ คิดอยากกินลุกมากินเลยพี่น้องกำลังเบิ่งละครอยู่ ก็เลยพึ่ง อันเปิดละครไว้แล้วก็ไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วแล้วสิว่าเอาเชิงเบิ่งละครคือสิมากินบักม่วง นึกพ้อพี่น้อง เปิดละครแล้วเอ๊ะคือจำได้ว่าบักม่วงอยู่ในตู้เย็นนี่ว่าเป็นอาทิตย์แล้ว มันมันสิเหี่ยวนะ อาบน้ำเสร็จแล้วเราก็เลยมาเฮ็ด ผู้ใดอยากกินรอบดึกของส้มๆเด้อพี่น้องเด้อ มากินกับอาอ้อยนะคะ แก้ง่วงค่ะเบิ่งซีรีส์เกาหลีจบแน่นอนคืนนี้ค่ะพี่น้อง อื้อหือ ปลาแดกโหน่ง ใส่ข้าวคั่ว ใส่หอมแดง จักสิกินได้จักตอนบ่ล่ะพี่น้องสมกับอยากบ่ล่ะ มา อืม อืมสังเกตที่ตานะคะ บักม่วงส้ม ส้มอีหลี อืม มื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใดพี่น้อง คือบ่หนาวเลย แบบธรรมดาอากาศแบบธรรมดาธรรมดาเลย ปกตินี่จั่งสิย่องออกจากเรือนได้พื้นบ้านก็เย็น ปกติครัวนี่สิเย็นเยียบเลยพี่น้อง เข้าไปในบ้านนี่อุ่น ขอบคุณพี่สาวมากๆนะคะ ที่เฮ็ดบ้าน ให้อาอ้อยกับคุณยายกับลูกหลานได้อยู่อุ่นๆ มีความสุขหลายค่ะพี่น้อง ได้อยู่ใน แวะอากาศหนาวนี่มันเป็นสิ่งที่ ทรมานสิลุกจากเตียงก็ สิเปิดผ้าห่มเดินคิดภาพเบิ่งพี่น้อง มันทรมาน อาอ้อยก็เลยมาคิดถึงพี่สาวอยู่เดนมาร์กพี่น้อง ไหนจะหิมะลงแน่ ไหนสิแดดก็บ่ออกแน่ ไหนโควิดก็มาแน่ คนเฮานี่ ถ้าบ่เขาเรียกว่าบ่ชินกับการอยู่การกิน อ่านอกอ่า เขาเรียกว่าอยู่ต่างประเทศนะ ต้องอยู่บ่ได้แต่ว่าพี่สาวอาอ้อยอยู่มาเกือบสิบปีแล้วพี่น้อง พี่สาวอ้อย ให้กำลังใจตลอดเด้พี่น้องแต่โควิดมาเพราะหยังเพราะว่ามันเป็นทั่วโลกแล้วเฮาก็อย่าคิดว่า เมืองพี่สาวก็หนาวโควิดมันต้องมีโอกาสที่ เร็วกว่าบ้านเฮาบ้านเฮาอย่างน้อยก็มีร้อนๆหนาวๆแม่นบ่ค่ะแต่ว่าบ้านเขามันบัดหนาวอยู่บ่เซาแถมแถมแถมช่วงนี้ก็คือหิมะตกค่ะพี่น้อง บางครั้งพี่สาวอาอ้อยนี่เราก็มีงานประจำนำเวลานั้นเราก็ไปกวดหิมะ อ่าเป็นงานจ็อบค่ะพี่น้องพี่สาวก็ไปเฮ็ดเพื่อที่จะส่งเงินส่งทองมาให้น้องได้เฮ็ดบ้านเฮ็ดซองจุนเจือครอบครัวพี่น้องพี่สาวนี่รักมากๆเลยนะคะ สิ่งใดที่เพิ่นเฮ็ดให้เฮาเฮาก็ต้อง อ่าขอบคุณเพิ่น นึกถึงเพิ่นไว้ในใจเสมอค่ะพี่น้องบัดนี้อาอ้อยก็เลยมาคิดถึงพี่สาว เมืองก็หนาว แล้วถ้ามีโควิดอีกโอ้ก็แม่นี่อ้อยเอ้ยโทรหาเอื้อยดูเป็นจั่งใดโควงโควิดน่ะเป็นจั่งใด ให้อาอ้อยนี่โทรหาอยู่บ่เซาพี่น้อง พี่สาวบางครั้งก็ว่าติดลบเท่านั้นเท่านี้มีเทื่อนึงอีกอาทิตย์หน้านี่ จะแปดองศาเลยแบบสิหนาวหนาวคือน้ำแข็งเลยว่าซั่นป๊าด แต่เฮาจับน้ำแข็งเฮาก็ยังจับมือนี่จกขึ้นจกลงเนาะพี่น้องเว้าไปนำกินไปนำพี่น้องเว้าเรื่องความหนาวมันเพราะว่ามันเป็นช่วงช่วงนี้พอดีนะก็เลยคุยได้พี่น้อง เพราะว่ามันก็สิหนาวคือกันหมดล่ะยามบ่หนาวกับบ่หนาวคือกันจังซี่นะ ก็เว้าสู่กันฟัง อืม บักม่วงก็กรอบกรอบ เขาว่า ผู้เฒ่านี่กินส้มได้มันดีพี่น้องอายุยืนค่ะ บ่แม่นเอาไว้เว้าว่า กินส้มแล้วอายุยืนบ่แม่นกินแต่บักม่วง จิ้มน้ำจิ้มเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่ามาดอกว่า สองทุ่มเด้อพี่น้อง อาอ้อยยังลุกมากินบักม่วงเซ้ย อืม มันเป็นบักม่วงส้ม ส้มอีหลี เพราะว่ากินกินในมันพร้อมก็ดีได้ทั้งฝาดทั้งส้ม แต่ว่ามันบ่ดีอ่ะ เขาว่ากินในมันบ่ดีนะพี่น้อง อืม กินเพื่อพี่น้องนะ พี่เดือนเอ้ย เฝ้าหอพักนะเบิ่งคลิปอาอ้อยคลิปนี้นะสองทุ่มกินมะม่วง รอบปิดประตูได้เลยห้าทุ่ม <laughs> บ่แม่นโทรคุยเล่นกับพี่เพิ่นเรื่อยนะ เบิ่งคลิปอาอ้อยนะคะกินมะม่วง เฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆส้มกะย่าพี่น้องแต่น้ำจิ้มมันแซ่บพี่น้อง อืม อืม บ่ว่าแต่พี่สาวอยู่เมืองนอกแฟนคลับอาอ้อยคือกันผู้ใดที่อยู่เมืองนอกเมืองหน้าดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บางบางบางคนก็อยู่ประเทศนั่นประเทศนี้หนาวหิมะตก ดูแลสุขภาพค่ะพี่น้องกินน้ำอุ่น ใส่แมสออกจากบ้านนะคะ พี่สาวอ้อย โทรคุยนำกันตลอด อาอ้อยถามเอื้อยว่า ต้อย หิมะมันตกนี่มันเป็นยังไงเหรอ มันคือบักเห็บบ้านเฮาบ่ว่าซั่น ความอยากรู้เนาะพี่น้องเนาะ พี่สาวก็เลยส่งภาพมาให้เบิ่ง ว่าหิมะมันมันลงมันลงแบบใดมันตกปกปกคือใส่สังกะสีบ้านเฮาบ่ตอนน้อยๆพี่น้องเอ้ยฝนตกเนาะลมก็พัดฝนก็ตก บักเห็บหล่นใส่สังกะสีบ้านปกเปกปกเปกฮ้องทั้งฮ้องทั้งไห้พี่น้อง บัดนี้พี่สาวเลยว่า อยู่ประเทศพี่น่ะหิมะตกว่าซั่นตอนมันเป็นจั่งใดหิมะตกว่าซั่น ตอนพี่สาวไปใหม่ๆมันก็ตกยังบ่หลายเนาะเพิ่นก็เพิ่นก็ยังถ่ายรูปถ่ายนั่นยังบ่เป็นเนาะ ปีพอโดนไปเพิ่นก็เริ่มถ่ายเพิ่นก็เพิ่นก็บ่ได้ถ่ายตอนหิมะลงดอกว่าจั่งใดเพิ่นมีแต่ถ่ายตอนมันอยู่นำพื้นจั่งซี้นะ กินนำเว้านำพี่น้อง พี่สาวเลยถ่าย อยู่พื้นให้เบิ่งอยู่นำหลังคารถจั่งซี้นะ มันก็สิคือน้ำแข็งเกาะอยู่จั่งซี้นะ บัดนี้พี่สาวก็เลยส่งภาพตอนหิมะมันตกมาให้น้องเบิ่ง ถ้าเราจะเก็บภาพไว้ถ้าโทรศัพท์เรามันเต็มนู่นนั่นนี่เราก็บ่ได้เบิ่งค่ะพี่น้อง อาอ้อยก็เลยเอาความสวยงามของหิมะตกของประเทศเดนมาร์กบ้านบ้านพี่สาวอาอ้อยนี่อยู่กลางเมืองเลยพี่น้องใกล้รถรถเขาเรียกว่าหยังครับ รถไฟไฟฟ้าจั่งซี้นะถ้าเป็นบ้านเรารถไฟไฟฟ้าแรงสูงจั่งซี้นะ อาอ้อยก็เป็นคนบ่ค่อยนั่นดอกก็เว้าตามย้านเว้าบ่ถูกก็เว้าตามภาษาเรา บ้านพี่สาวอาอ้อยน่ะจะอยู่กลางเมืองนะคะ เพิ่นก็ถ่ายให้เบิ่งเพิ่นก็ถ่ายอยู่ อันบ้านเพิ่นล่ะ เพิ่นสิอยู่ลักษณะเหมือนอพาร์ตเมนต์ไปจั่งซี้นะแต่ว่าอยู่กลางเมืองนะคะใกล้บิ๊กซีถ้าเป็นบ้านเราใกล้อันห้างสรรพสินค้า ห้าง อ่าห้างสรรพสินค้าแล้วรถไฟใต้ดินแน่นู่นนั่นนี่สะดวกสบายค่ะ พี่สาวเนี่ยอยากเอาไปอยู่แต่ว่าอาอ้อยห่วงแม่กับหลานนะคะก็เลยไปบ่ได้ก็เลยได้ ยามได้เอื่อยกับว่าอยากพามาก็ต้องปฏิเสธเอื่อยไปก่อนเพราะว่าต้องดูแลแม่กับปังปอนนะคะ กินอีกแล้วพี่น้อง อาอ้อยก็เลย เก็บภาพพี่สาวไว้ อาอ้อยก็เสียไม่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำเด้อค่ะอาจจะเคยเบิ่งหรือเคย มีแล้วแต่อาอ้อยก็อยากเก็บภาพสวยๆงามๆของอาอ้อยเก็บไว้ในช่องของอาอ้อยนะคะ เดี๋ยวก็ชุ่มไปเบิ่งไปกับอาอ้อยค่ะอาอ้อยก็เก็บไว้บางครั้งเฮาสร้างจินตนาการสร้างจินตนาการว่าเฮาอยู่จุดนั้นจังซี่นะ แต่ว่าชาตินี้จักสิได้ไปนำเขาบ่ล่ะต่างประเทศ ได้เบิ่งแค่ภาพ อาอ้อยมีน้องฮักผู้หนึ่ง เราเราไปไกลถึงประเทศ เยอรมันพุ่นน่ะเป็นน้องฮัก เพิ่นก็ถ่ายหิมะให้เบิ่งดีดีเพิ่นไปเก็บหิมะ ไปพ้อหิมะโอ้ยสะอ่อนนำน้องเพิ่นน้องฮักเลยล่ะ อันนี้ก็บอกสู่ฟังพี่น้อง บ่มีหมู่ เว้าไปนำ กินส้มไปนำ คืนนี้สิได้เข้าห้องน้ำจักรอบเข้าจักรอบก็ย่าเถอะอยู่บ้านเฮาพี่น้อง สมมุติว่าเฮาไปอยู่บ้านคนอื่น เห็นบักม่วงก็อยากกินส้ม สิไปต่างจังหวัดนี่พี่น้องเอ้ยอยากหลาย อยากก็ต้องอดทน เวลาเข้าห้องน้ำมันก็บ่คือบ้านเจ้าของ อาอ้อยนี่เป็นโรคชนิดหนึ่งเด้พี่น้อง อาอ้อยเป็นโรคชนิดหนึ่งคือเข้าห้องน้ำอาอ้อยสินั่งโดด อาอ้อยเลยบ่เวลาไปบ้านไปบ้านไผก็อย่า สิบ่กินของส้มเลยคือหากินแบบสบายท้องที่สุดถ้าบ้านเจ้าของนี่กินได้เต็มที่บางครั้งตำบักหุ่งสามทุ่มยังลุกมาตำได้พี่น้อง แต่นี่สองทุ่มเลยเนี่ยตำบักหุ่งสามทุ่ม ไปบ้านหมู่บ้านพวกไปนอนบ้านเขาเจ้าน่ะ เขาพากินแนวแสลงแสลงเนี่ย บ่กล้ากินย้านลุกมาเข้าห้องน้ำ ใส่หอมแดงพี่น้อง มันแบบแซ่บเด้พี่น้อง ข้าวคั่วหอมๆยำถือหอมแดงพี่น้องเอ้ย ต่อยมากินกับอ้อยเด้อสองทุ่มบ้านเฮาแต่พี่สาวอ้อยนี่ก็จะประมาณ จักโมงบุล่ะของเพิ่น นั่งเบิ่งน้องกินเด้อเอื้อยเด้อ อืม สังเกตว่าได้ใส่แว่นตาพี่น้อง ได้ทางตาเอา อืม แซ่บแซ่บแซ่บ ปลาแดกแซ่บพี่น้อง อืม คำใดคำใดก็แซ่บ ถ้วยหอมแดง อืม
หิมะตกจ้าหิมะตก หลังบ้าน